สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องสไตล์สไตล์บาโจนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ <laughs> นะครับวันนี้ก็จะเป็นวิเคราะห์เลยเลยนะครับวิเคราะห์เลขชนบนนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนหกนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับวันนี้ก็จะเป็นวิเคราะห์เลขชนบนนะครับแล้วก็วิเคราะห์สองตัวบนกับสามตัวบนนะครับวันนี้ก็วิเคราะห์วิเคราะห์กันเต็มๆกันไปเลยนะครับ <laughs> สำหรับงวดนี้นะครับอ่า นะครับ สำหรับคนใหม่ๆนะครับที่เข้ามานะครับก็กรุณาช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะติดตามผมนะครับก็กดไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวงวดหน้านะครับถ้ามีสูตร อัปเกรดลงมาอย่างเงี้ยอัปโหลดลงมาครับกลัวเพื่อนๆว่าที่เข้ามาใหม่ๆก็จะไม่ได้ชมกันนะครับมันจะหายากนะครับถ้ากด Subscribe ไว้แล้วมันจะขึ้นมาเลยนะครับอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องไปหานะครับเพื่อนๆนะครับ <laughs> ต้องเข้าใจนะครับ นะครับเผื่อไม่อยากให้ตกหล่นนะครับ <laughs> นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับวิเคราะห์เลขชนบนนะครับ ประจำวันที่หนึ่งเดือนหกนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่จะถึงนี้แหละครับ เลขชนนะครับตั้งแต่หลักศูนย์ถึงเลขศูนย์ถึงเลขเก้านะครับแล้วก็ สูตรสูตรชนนี้นะครับผมเอาเฉพาะตัววิ่งตัวเด่นนะครับที่มันเข้างวดที่แล้วนะครับสำหรับสูตรไหนที่มันไม่เข้างวดที่แล้วผมจะไม่เอามานะครับผมเอาเฉพาะตัวที่มันเข้างวดที่แล้วนะครับสูตรที่มันเข้างวดที่แล้วมารวมกันในสูตรนี้สูตรเดียวเลยนะครับ เลขศูนย์นะครับมาดูกันเลยนะครับเลขศูนย์ชนแปดครั้งนะครับ หนึ่ง เจ็ดครั้งนะครับ สอง สี่ครั้งสาม สี่ครั้งสี่ เจ็ดครั้งห้า สี่ครั้งหก สิบครั้งนะครับเจ็ด เจ็ดครั้งแปด ห้าครั้งเก้า ห้าครั้งนะครับอ่าตัวไหนครับเยอะที่มากที่สุดนะครับอ่าตัวเยอะมากเยอะมากที่สุดก็ผมจะให้เป็นตัวเด่นนะครับอ่าก็มีศูนย์กับหกนะครับอ่าศูนย์ แปดครั้งนะครับ หกสิบครั้งนะครับก็จะเป็นตัวเด่นนะครับอ่าส่วนตัวรองก็จะเป็นหนึ่งกับหนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับอ่าหนึ่ง เจ็ดครั้งนะครับสี่ เจ็ดครั้งแล้วก็เจ็ด เจ็ดครั้งนะครับอ่าก็จะเป็นตัวรองไปนะครับเด่นที่สุดก็เป็นศูนย์กับหกนะครับอ่าแล้วมาดูใช่ไหมครับ <laughs> มันจะมาไหมนะครับ <laughs> ในห้าตัวนี้นะครับอ่าผมว่ามันต้องมานะครับอ่างวดนี้มันต้องมานะครับเพราะว่า อ่ามันตรงกับอ่าสูตรด้วยนะครับมันตรงกับสูตรทั้งสองตัวบนและก็สามตัวบนด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่านะครับอ่าส่วนหลักร้อยนะครับอ่าหลักร้อยที่ชนนะครับ หลักร้อยที่ชนชนกันสี่ตัวเลยนะครับคือสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับมันมันชนเท่ากันหมดเลยนะครับ ทั้งสี่ตัวนี้เลยผมก็ตัดสินใจยากนะครับ <laughs> แต่ผมก็จะเอาเลขดับมาตัดนะครับเอาเลขดับตัวเดียวมาตัดนะครับงวดนี้ก็คือเจ็ดนะครับเลขดับงวดนี้คือเจ็ดตัวเดียวนะครับที่เด่นมากที่สุดครับเพราะว่ามันจะตรงกันหลายอาจารย์นะครับเลขดับนะครับผมก็ก็จะเอาเลข เลขเจ็ดมาตัดนะครับก็คือ เลขเจ็ดผมจะไม่เอานะครับผมจะเอาแค่หลักร้อยแค่เอาแค่สี่ ห้า หกนะครับอ่าแค่สามหน่วยนะครับอ่าสามหลักนะครับ อ่าส่วนหลักสิบนะครับอ่าหลักสิบเด่นที่สุดก็เป็นสองนะครับ รองลงไปก็เป็นหนึ่ง สาม สี่นะครับอ่าเด่นสุดสองนะครับรองไปก็เป็นหนึ่ง สาม สี่นะครับอ่าหลักหน่วยนะครับอ่าหลักหน่วยที่ชนมากที่สุดก็คือแปดกับเก้านะครับอ่าเลขรองก็เป็นศูนย์กับเจ็ดนะครับอ่านะครับ อ่าแล้วก็จะมาตัด ในหวยชุดนะครับสองตัวบนกับสามตัวบนนะครับอ่าเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ผมจะเอาเนี่ยครับเลขเด่นก็มาตัดด้วยนะครับเลขเด่นเลขเด่นของผมนะครับที่ชนนะครับเอามาตัดกับสองตัวบนกับสามตัวบนนะครับอ่านะครับงั้นก็มาดูสองตัวบนกันเลยนะครับอ่า สองตัวบนนะครับอ่า วันนี้ผมก็ใช้เลขดับด้วยนะครับอ่าเลขดับมาตัดด้วยนะครับอ่า แล้วก็เลขเด่นทั้งเลขเด่นทั้งเลขเด่นชนนะครับแล้วก็เลขเด่นอ่า และเลขตัวดับด้วยนะครับมาชนอ่า ที่ผมจะเอามาตัดนะครับอ่า เลขดับนะครับเลขดับก็คือเจ็ดนะครับผมเอาเจ็ดตัวเดียวนะครับมาตัดนะครับอ่าตัวที่มี ที่มีเลขเจ็ดอยู่ด้วยนะครับผมก็จะไม่เอานะครับก็คือสอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับผมจะไม่เอานะครับ อ่าส่วนที่ผมเน้นเน้นนะครับอ่าเน้นตัวเด่นผมจะเอาเลขชนนะครับก็คือสองอ่าสอง ศูนย์นะครับอ่าสอง เก้า สอง แปดนะครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปดนะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปดนะครับอ่านะครับ ผมเน้นเก้าตัวนะครับอ่างวดนี้นะครับผมเอาเลขชนนะครับอ่าเลขชนเด่นนะครับทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับเอามาตัดนะครับอ่าแล้วก็เลขดับด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับมาดูว่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่านะครับ <laughs> นะครับ เลขเด่นครับ <coughs> ผมให้เด่นไปเลยนะครับเด่นสองศูนย์นะครับอ่าสองเก้านะครับ สองแปดนะครับอ่าส่วนเลขรองจะเป็นศูนย์ศูนย์นะครับอ่าหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งแปดนะครับอ่าก็จะเป็นหกตัวนะครับอ่าเด่นสามตัว รองสามตัวนะครับอ่าย้ำอีกทีนะครับอ่า เด่นสุดๆนะครับอ่าสองศูนย์นะครับสองเก้า สองแปดนะครับรองก็เป็นศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งแปดนะครับอ่านะครับ <coughs> ไม่รู้เพื่อนๆจะติดอ่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่านะครับ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับอ่าแล้วแต่ความชอบและความเชื่อของเพื่อนๆนะครับอ่าต้องใช้วิจารณ์เยอะๆนะครับผมเน้นย้ำทุกครั้งเลยนะครับอ่านะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าก็มาดูสามตัวบนนะครับอ่า <coughs> วิเคราะห์สามตัวบนกันเลยนะครับเพื่อนๆหลายคนก็สงสัยนะครับว่าหลักร้อย คำนวณยังไงครับผมจะให้ดูคำนวณวิธีคำนวณหลักร้อยกันเลยนะครับหลักร้อยนะครับวิธีคำนวณหลักร้อยนะครับก็เอาหลักแสนนะครับ หลักแสนบวกสามนะครับสามเป็นค่าคงที่นะครับบวกสามทุกครั้งนะครับเอามาตั้งนะครับอย่างนั้นก็นับเพิ่มแต้มไปนะครับ หลักร้อยจะเป็นเพิ่มแต้มนะครับอ่าถ้าเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยจะลดแต้มนะครับอ่า หลักแสนครับหนึ่งครับหนึ่งบวกสามเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะครับอ่าสี่มาตั้งนะครับก็นับเพิ่มแต้มมาเป็นห้า หก เจ็ดนะครับอ่าก็จะได้ตัวเด่น สี่ตัวนะครับอ่าในในหลักร้อยนะครับอ่านะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับหลักร้อยนะครับ หลักแสนนะครับบวกด้วยสามทุกครั้งนะครับอ่าหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะครับแล้วจากนั้นก็นับนับเลิกนับเพิ่มแต้มไปนะครับเพิ่มแต้มก็เป็นห้า หก เจ็ดนะครับอ่าก็ได้สี่ตัวนะครับอ่าหลักสิบนะครับอ่าหลักสิบก็เอาหลักหมื่นนะครับ ลบด้วยหกทุกครั้งนะครับอ่าสี่ลบหกเท่ากับสองนะครับจากนั้นก็นับนับลดแต้มลงไปนะครับก็เป็นสอง หนึ่ง ศูนย์ เก้านะครับอ่าส่วนหลักหน่วยครับก็เอาหลักร้อยกับหลักสิบมาบวกกันนะครับบวกได้เท่าไหร่มาตั้งนะครับอ่าสามบวกเจ็ดเท่ากับสิบนะครับเอาศูนย์มาตั้งนะครับเอาศูนย์ตัวเดียวนะครับหลักหน่วยนะครับ ก็นับลดแต้มมาเป็นเก้า แปด เจ็ดนะครับอ่าก็จะได้ตัวเด่นอย่างละสี่ตัวนะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับจากนั้นก็จับคู่ครับ วิธีจับคู่ผมบอกแล้วนะครับผมเอามาตัดครับเลขดับตัวเดียวก็คือเลขเจ็ดนะครับอ่า ผมจะเน้นแค่เลข เลขหลักร้อยก็เป็นสี่ ห้า หกนะครับอ่าส่วนหลักร้อยที่เป็นเจ็ดผมจะไม่เอามาจะจะไม่เอามาเน้นนะครับเพราะมันงวดที่แล้วมันออกไปแล้วก็แล้วงวดนี้ก็เป็นเลขดับด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับผมเอาแค่หลักร้อยที่เป็นสี่ ห้า หกนะครับอ่าเพื่อนๆนะครับมาดูเลยนะครับ สี่ ห้า หกนะครับ หลักร้อย ที่เป็นสี่นะครับอ่าหลักร้อยที่เป็นห้านะครับอ่าหลักร้อยที่เป็นหกนะครับอ่าผมมีอ่า สี่สองศูนย์นะครับอ่าสี่สองเก้า สี่สองแปด สี่หนึ่งศูนย์นะครับอ่าสี่ศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์แปดนะครับ อ่าหลักร้อยที่เป็นห้าก็เป็นห้าสองศูนย์นะครับห้าสองเก้า ห้าสองแปด ห้าหนึ่งศูนย์นะครับห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์แปดนะครับอ่าหลักร้อยที่เป็นหกนะครับก็เป็นหกสองศูนย์นะครับหกสองเก้า หกสองแปดนะครับหกหนึ่งศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ หกศูนย์เก้า หกศูนย์แปดนะครับอ่านะครับ มาดูสิครับเพื่อนๆนะครับ <laughs> ว่า หลักร้อยนะครับหลักร้อยดังดังหลักสี่ เลขสี่เลขห้าเลขหกนะครับอ่าตัวไหนมันจะมานะครับตัวไหนมันจะเด่นมากที่สุดนะครับอ่าผมก็เอาตัวตัวเด่นเหมือนกันครับอ่าตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับตัวเด่นชนทั้งหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยนะครับแล้วแล้วก็ชนชนบนนะครับอ่าเอามาตัดเป็นตัวอ่าเป็นตัวเด่นนะครับในงวดนี้นะครับอ่านะครับผมเน้นนะครับเน้นสุดๆนะครับก็เป็น สี่ สี่สองศูนย์นะครับอ่าแล้วก็หกสองศูนย์นะครับเน้นสุดๆเลยนะครับสองตัวนี้นะครับส่วนเลขรองก็จะเป็นสี่สองแปดนะครับสี่สองเก้าแล้วก็หกสองแปด หกสองเก้านะครับอ่านะครับไม่รู้เพื่อนๆจะชอบหรือเปล่า <laughs> นะครับ ผมเน้นแค่หกตัวนะครับอ่าเน้นนะครับอ่าเน้นสุดๆก็เป็นสองตัวนะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับเน้นย้ำอีกทีหนึ่ง สี่สองศูนย์นะครับอ่าหกสองศูนย์นะครับอ่ารองก็เป็นสี่สองแปด สี่สองเก้า หกสองแปดกับหกสองเก้านะครับอ่าผมเอาเลขชนนะครับเลขชนทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับอ่ามามามาตัดนะครับแล้วก็เลขเลขดับด้วยนะครับเลขเจ็ดที่เป็นเจ็ดผมก็ไม่เอานะครับที่มันติดเจ็ดผมก็ไม่เอานะครับเพื่อนๆนะครับอ่าแล้วก็เพื่อนๆเพื่อนๆก็มาดูซะว่าครับ อ่า หลักร้อยสี่หลักนี้ครับอ่าสี่ห้าหกนะครับอ่า มันจะมาหรือเปล่านะครับงวดนี้นะครับ <laughs> มันจะมาเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่านะครับอ่านะครับอ่าเลขชนงวดนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ผิดพลาดนะครับงวดนี้นะครับเพราะเลขชนมันจะเด่นจริงๆนะครับมันก็มาสวยเหมือนกันนะครับงวดนี้ เน้นย้ำทุกครั้งนะครับเพื่อนๆนะครับต้องใช้วิจารณ์เยอะๆนะครับสูตรหวยผมเน้นย้ำทุกครั้งเลยว่าสูตรหวยมันไม่เสมอไปนะครับที่มันจะเข้าทุกงวดนะครับอ่าเพราะงวดก่อนนู้นไม่เข้านะครับและงวดที่ผ่านมามันก็เข้านะครับแต่งวดนี้มาลุ้นดีว่ามันจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ <laughs> นะครับอ่าต้องใช้วิจารณ์เยอะๆนะครับอ่าแล้วก็เอา เลขของผมนะครับอ่าไปตัดกับอาจารย์ท่านอื่นได้ด้วยนะครับอ่าไปตัดดูว่าเลขเด่นของอาจารย์ท่านอื่นมันตรงกับของผมหรือเปล่านะครับอ่าสูตรของของอาจารย์ท่านอื่นตรงกันไหมนะครับอ่าถ้ามันตรงกันก็เพื่อนๆก็เอา เอาไปใช้เป็นแนวทางได้นะครับไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในชุดสองตัวบนกับสามตัวบนนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าแล้วก็หวังว่านะครับอ่าวันที่หนึ่งเดือนหกนี้นะครับ <laughs> หวังว่าเพื่อนๆจะถูกหวยกันทุกคนนะครับอ่าถูกกันเยอะๆเลยนะครับอ่าจะได้หมดหนี้หมดสินนะครับอ่านะครับอ่าสุดท้ายนี้ครับอ่าเพื่อนๆรวยๆนะครับอ่าเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับอ่าหลังหลังเลขออกนะครับผมจะจะมาสรุปอ่าสูตรหวยหลังเลขออกนะครับกับเพื่อนๆนะครับอ่าสูตรไหนมันเข้าสูตรไหนไม่เข้านะครับอ่าแล้วก็ จะมายินดีกับเพื่อนๆถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> หวังว่าจะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับวันนี้นะครับ <laughs> นะครับอ่า สุดท้ายนี้เพื่อนๆรวยๆนะครับถูกหวยรวยทุกคนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ <laughs>